แก
มันมีเน็ตแต่ไม่มี แถวนี้มันไม่มีสัญญาณ
ว่าจะไล่อยู่ว่าเดี๋ยวว่าน้ำพริกมันแห้งลงที่เวเป็ดแล้ว
ตั้งน้ำให้เดือด
เออเนี่ย
แล้วก็เอาน้ำพริกใส่ไป
เออเนี่ยทำอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยน้ำยังน้อยอยู่หน่อยเดี๋ยวก่อน แล้วให้มันแห้ง
อืม
ก็ดูเวลาแกงก็ได้แค่นั้นเดี๋ยวก็ไปแกงกินเอง
ใช่ ดูสูตรก่อน ใส่น้ำเข้าไปให้เดือดแล้วก็เอาน้ำพริกใส่ไป
อืมไม่ต้องถึงก็เดือดก็ได้แล้วนี่ด้วยมันตามไม่ทันมัวจะไปนั่งกินข้าวแล้วนั่งยุ่งนอกโน่น
อืม
ใช่แต่ต้องเวลาอันเนี้ยต้องให้มันแห้ง
เคี่ยวกับน้ำให้แห้ง
เอ้าเรามีปูนี่หว่าเฮ้ยจะมาหาทุนทำไมปูเราอยู่นี่ลุงสองลูกเลยอะ
เอาแต่ละ
ใส่น้ำปลาเลยอะ
แกงเป็ดครับแกงเป็ด
อ๋อ
ถึงทีนี่ให้กินแค่เนี้ย เดี๋ยวก็กิน
ไม่ไอ้น้ำพริกอย่างเงี้ยมันมีแต่ว่าผมซื้อไปไว้นานๆมันจะนั่นอันเนี้ยมันน้ำพริกแกงปลาน้ำพริกแกงมันผสมได้แต่มันนานมันไม่ดี
อืม
มัน
ก็
เป็นพริกสดอ่ะ
แล้วเราจะเอาน้ำพริกเนี่ยนะ
นี่ไงอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้ำพริกอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า ซื้อมาแกงเป็นรั่ว <coughs> มันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวมันเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อหอยไก่มาตำ มันตำใส่นั่นไป
ใส่น้ำแล้วเคี่ยวให้หอม ให้น้ำแห้ง เตานู้นผัดอะไรผัดเตี๋ยว
ผัดก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เตานี้แกงเป็ด จะให้ดูแกงเป็ด
ให้ใครด้วย
ใครก็ได้ที่เข้ามาดูอ่ะ
อ๋อ อ่ะกระถามเนี่ย
อันนี้อัดคลิปไว้ อันนี้อัดคลิปไว้เดี๋ยวให้คนมาดูย้อนหลังแต่ไลฟ์มันไม่มีสัญญาณไง
อ๋ออัดคลิปเหรอ อ๋อ เราจะอัดคลิปเหรอ
ไม่รู้ว่าบางกูห่างเขามี Wi-Fi ป่ะ
ฮะ
น่าไม่น่าจะถึงอ่ะ
ไม่
ถุงใหญ่อะใส่เจียวเลย
ไม่น่าจะมี
อืม
เนี่ยถุงใหญ่เนี่ยอยู่ในตู้เนี่ยข้างบนน่ะ
อัดคลิปไว้เดี๋ยวให้คนดูทีหลัง เดี๋ยวโพสไปนะจิมก็เห็น ไฟอ่อนๆ ไฟไม่ใช่อ่อนหรอกแต่ว่าลมมันแรงไง ไฟอ่อนๆ เคี่ยวน้ำพริกให้หอม ให้น้ำแห้งสลด
ปกติเขาก็ตอนเช้าพระเขาบิณฑบาตเสร็จแล้วเขาก็เอากับข้าวมาวางไว้ที่เราด้วย
แล้วมันจะหอม จะพามาดูแม่ครัวคนนี้มั่ง แน่นอน
พูดเล่นนะเรื่องจริง
ก๋วยเตี๋ยวผัด โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าหมูผัดก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวผัดหมู <laughs> หมูเยอะครับ
หมูมันอีน้ำมัน
ดูครับหมูเยอะครับ โอ้เห็นแล้วน่ากิน
เพลเขาก็รอ
วันนี้เราจะกินแกงเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวผัด
ไว้ตอนเที่ยงใช่ไหมตอนเพลอันนี้เขาก็ไม่ต้อง
สุดยอด
เพลเขาก็เอาของใหม่ๆของเราแล้วเช้าเขาก็มาเรียงไว้เราก็คอยท่านเราก็กินไปนะ
แกงเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวผัด ก๋วยเตี๋ยวผัด อันนี้แกงเป็ดครับ หอมละหอมละอันนี้หอมละ
อืม
เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว คือปกติเขาจะเคี่ยวกับน้ำมันไม่ใช่เหรอ
ไม่อะผัดน้ำมันไม่ด่ามัน
ผัดน้ำมันอะแล้วเป็ดมัน
เหรอ
เกิน
เหรอ
อืม มันเกินแล้วมันจะออกมันจะออก
อ๋อ มันก็เลี่ยนนะ
มันก็เลีย
อ๋อคือเราเลยผัดกับน้ำ
อ่า มันก็เลีย
อ้าวผมคิดว่าผัด
ที่ก็ทำที่ก็ผัดกันมันอ่ะมันเกินอ่ะ
ผมคิดว่าผัดน้ำมัน
เห็นไหมที่ว่าผัดกันมันจะมันเกินอ่ะ
อร่อยหรอก
อืมอืม อ๋อเราผัดกับน้ำ
แต่เราแกงไก่เนี้ยว่าเราก็จะผัดอย่างเงี้ยแล้วเราจะเดี๋ยวจะราดน้ำมันไปหน่อยนึง
อืมอืม หอมแล้วครับหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว เราก็จะมีแต่เป็ด เอาแต่เนื้ออย่างเดียวเป็ดนี่ก็คือลวนแล้ว ลวนหรือลวกทิ้ง
รวนรวน
รวน
ลวนเอาน้ำใส่แล้วก็ลวนให้มัน
เออ
ไม่ต้องใส่ก็ได้น้ำอ่ะพอใส่ไปเดี๋ยวมันก็ออกน้ำเองมัน
น้ำใส่น้อย
อ่า
แล้วก็ แล้วก็อีนี่ใส่เหล้าไปหน่อย
ๆถ้าเราใส่น้ำเนี่ยเขาเรียกลวก
อ๋ออันนี้ก็คือไม่ได้เอาน้ำใส่เลยคือลวนเอาเป็ดเทใส่กระทะเลย
ก็เอาน้ำใส่ไปหน่อยๆก็ได้เออ
หน่อยๆใช่ไหมอ๋อ
ก็ใส่ไปได้แต่นี่ไม่ได้ใส่แล้วเนี่ย
แต่ไม่ต้องมากเกิน
ใส่
อืม
เป็ดลงไปแล้วก็เอาเหล้าใส่ไปหน่อยเอง
อ๋อใส่เหล้าเลยไหม
นะ
ไอ้
ใส่
ลวนเหล่า
ย่างอยู่ตรงเนี้ย
ลวนเหล้าหน่อยนึง
นะ
คือจะได้ไม่เหม็นสาบไง
ต้อง
แล้วเราออกมาแล้วมาล้างมาล้าง
เราต้องเน้น เราต้องเน้นยี่ห้อป่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อยี่ห้ออะไรก็ได้
เออไม่ต้อง
<laughs> แต่ของนายจิมใช้ยี่ห้ออะไรอะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ คือเออ
เมื่อกี้ใช้ยี่ห้ออะไรอะ
อันนี้ยี่ห้อเหล้าขาว
ลาปลา
เหล้าป่าเลย
เออ
ว้าสุดยอด โอ้ย
ไม่ลาปลาก็คือ
เอ้ยปิมอยู่ไหนวะ ปิมอยู่ไหน
อยู่บนป่ะไม่อยู่
อ๋อ อ๋อไปทำบุญนะ
ไปเออไปกฐิน
โอ้แกงเป็ดครับแกงเป็ด เรากำลังจะคลุกเคล้าให้น้ำพริกเข้ากัน
อืม
อันนู้นก็กระดูกเป็ด ต้มน้ำซุป ใส่ใบนิดหน่อย
อืมใส่ใบนิดหน่อย
อร่อยหัวทิ่ม หัวตำ สูตรเดียวครับ สูตรเดียวที่ผมเคยไลฟ์สดไป แล้วก็คนเดิมเป็นคนแกงด้วย ต้องน้าจิ๋มแกงถึงจะสุดยอด นี่เหมือนเดิมครับ สูตรเดิมครับ สูตรเดิม เพิ่มเติมคือเป็ดเยอะกว่าครับ วันนี้เยอะกว่านะ
อืม
<laughs>
วันนั้นมันอีเนี่ยวันนั้นมันแกงไก่เหนียว
ส้มอะไรแม่
ไหน
เออฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง พระเอกเขาบอกว่าเขาเอาจักรยานฉันน่ะ เมื่อคืนฉันเห็นน่ะ ฉันกลับไปดูจักรยานฉันอยู่ในบ้านสีเขียวนะ ฉันก็ว่าเอ๊ะจักรยานฉันหายไปไหนวะ พระเอกก็บอกว่านี่ไง จอดอยู่หน้าบ้าน เฮ้ยไม่ใช่ จักรยานกูมันสีเขียว มันไม่ได้เขียวแบบนี้ มันเขียวตองเนี่ยเขียวแบบเสือนะจิ๋มอ่ะ
เออเออ
เขาว่าใช่คันนี้นี่แหละ ฉันก็เดินเข้าไปดูอีกรอบว่าเอ๊ะจักรยานมันมีหรือเปล่าวะ ไม่มี ฉันเลยถามว่าตกลงเอาที่ไหนมาคันเนี้ย เขาว่าเอามาจากในบ้าน เฮ้ยไม่ใช่แล้วก็โครงมัน <laughs> ก็โครงมันตัวโครงมันสีกลมกลมไอ้ตัวโครงมันกลมๆแล้วนี่มันโครงแบนแล้วสีก็เพี้ยนกันตะกากับสีคนละสีแล้วมันจะใช่คันเดิมยังไงเลยถามว่าพระเอก ตกลงนี่เอาจักรยานไปจอดไว้แอบกันใช่ไหมแล้วก็หยิบคันผิดมาใช่ไหมเนี่ย เขาไม่ใช่อะสักพักเขานั่งคิดอยู่ตั้งนานก็เอ๊ ไปเปลี่ยนกับใครมาหรือเปล่าวะเขาว่างี้ งามเลย เอาจักรยานไปเปลี่ยนเข้ามาหายเอาคันใหม่ไปทิ้งไว้เขาแล้วหลอกคันเก่ากลับมา
ไม่แล้วไปเปลี่ยนค่ะ
ก็ไม่รู้แต่มันไม่ใช่จักรยานฉันโอ้โหฉันจำได้ทำไมกับฉันซื้อมาเองก็มือเอามาขี่ไว้กับมือแล้วก็มาจอดไว้ที่บ้าน ล้อก็ไม่ใช่สีนั่นโครงก็ไม่ใช่สีนั่น ล้อมันสีขาวโครงมันสีเขียวแล้วโครงมันกลมมันไม่ใช่โครงแบน พระเอกเลยหล่อโครงแบนมาให้หล่อรถคันเก่ามาให้ฉันก็ว่าเอ๊ะทำไมฉันเก่ามันแลเก่าเร็วจังวะพอดูไปดูมานี่มันไม่ใช่คันฉันนี่หว่า เนี่ยเขาคิดมากเขาไม่รู้ว่าเขาเอาไป ลืมไว้ที่ใครหรือว่าเอาไปซับกับใครมาหรือยังไงเขางงนะ ถามไปถามมาเลยสรุปว่าคือตัวเองงง
เออ
ก็บอกเออค่อยๆคิดเอาแล้วกันว่าเอาไปจอดไว้ที่ไหน
แสดงว่า
ไม่รู้ไปจอดไว้ไก่ใครอ่ะ
จอดไว้ไข่ใครหรือว่าใครว่านั่นเลยไปเปลี่ยนกับเขาไปอีนี่หรือเปล่า
ก็นั่นแหละ
ว่าไม่ใช่เรื่องกันนั่นน่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนกับเขาหรือไปจอดไก่เขา แต่ <laughs> สีเกือบเหมือนแต่ขี้โครงไม่เหมือนก็เห็นขี้โครงกลมก็ขี้โครงแบนก็เห็นอยู่เอ้ยไม่ใช่บอกเป้ไม่ใช่ก็ซื้อมาก็มือทำไมจะจำไม่ได้ แหมงามเกินหลอดจักรยานไปเปลี่ยนเข้ามาให้เอาคันใหม่ไปเอาคันเก่ากลับมาให้ สีเริ่มสวยแล้วครับสีเริ่มสวยแล้ว แกงเป็ดครับแกงเป็ด รสชาติสุดแซ่บ นี่ถ้าตักขายจานละ30 บาทเนี่ยโห ได้เยอะเลยนะเนี่ย
มันก็ถามกันเราขาย40นั่นแหละ
40อะ
ไม่
ไม่ใช่ใส่ข้าวราดแกงไง
ไม่ ก็ราดข้าว
ราดแกะราดข้าวอ่ะ
อ๋อข้าวราดแกงนะ
ใช่ถ้าราดข้าวอ่ะ30 บาท
โอ้ยข้าวราดแกงนี่ได้เท่าไรไม่รู้
ถึงว่าตัวนึงนี่ก็ฟันหลายนะเนี่ย ผมว่าเอ๊กำไรเว้ย
อ่ะแต่ไม่กำไรเขาจะทำกันได้ไงอ่ะ
กำไรเยอะอยู่ตัวนึงนี่ประมาณเท่าไหร่หมายถึงว่าแกงตัวเป็ดอะตัวเป็ดอะประมาณ
เอ๊ะ ก็น้าสาวซื้อเนี่ยจะไม่รู้เหมือนกัน
อะเอาประมาณกี่ร้อยได้
วันนั้นซื้อมาครึ่งตัว
200 300 ได้ไหม
เดี๋ยว วันนั้นซื้อมาของไก่ครึ่งตัวเท่าไหร่ว่าร้อยกว่าบาท
ก็ตีไป250อ่ะตัวนึงอ่ะสมมติว่า250น้ำพริกแกงตีไป300ตีไป350
อะไรเนี่ย
ต้นทุน350
เออช่างมันเถอะ
ต้นทุน 350
ซื้อมาละ ต้ม
เอาได้อะต้นทุน350เนี่ย
เออไอ้สาวตอนเช้าเป็ดอะไม่ค่อย น้ำตาลแต่งรสหน่อย
น้ำตาลแต่งรสให้หวานหน่อยเพิ่มความหวาน
เดี๋ยวใส่เกลือ
น้ำตาลแต่งรสให้มีความหวานนิดนึง แล้วมันจะมีน้ำมันน้ำ ยำข้าวเปล่า
มี
แบบว่านั่นนะ
มียังไม่ต้องเอาน้ำใส่อะ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือ
ใส่เกลือ
เราจะไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหม
ใส่
ใส่เหมือนกัน
ใส่ให้มันมีรสหน่อยนึง
อ๋อ
ใส่ให้มันหอมรสหอมได้แต่ไม่ใส่มาก
แต่เราจะเน้นเกลือ ใช่แต่เราจะเน้นเกลือนะครับเก
เนี่ยเห็นไหมสี
ลือป่น สีเริ่มมาแล้ว ขนาดนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะเนี่ย สีเริ่มมาแล้ว โอ้โหแล้วลืมเด็ดใบยี่หร่ามา
เดี๋ยวอันนี้ก็พอได้เนี่ยแต่
เออลืมเลยที่บ้านดกตั้งงาน ก็วิ่งรถมากว่าเอ๊ะลืมอะไรสักอย่างว่ากลับไปนึกได้ว่าจะเอาใบยี่หร่ามาสักสองกิ่ง เราจะใส่ใบยี่หร่านะครับเราไม่ใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ใบยี่หร่าจะร้อนเผ็ดอร่อยแซ่บเหมือนเดิมสูตรเดิมครับ สุดยอด
พอเดี๋ยวเราใส่น้ำไปปุ๊บมันก็จะมันเนี่ย
เราก็จะเอาน้ำใส่ครกแล้วก็ล้างน้ำพริกหน่อยนึงแล้วก็นำเอามาเท
อันเนี้ย คนโคกันทิ้งดะเพราะมันมีเครื่องแกงพิเศษอยู่
ใช่ อ๋อ <laughs> เราก็เอาน้ำล้างครกนั่นแหละครับมาใส่เลยครับสวบก็ให้สูตรเด็ดของแหลมกัดเลยนะจะบอกให้นะ ใครมาแหลมกัดต้องได้กินนะฮะ ถ้าไม่ได้กินแกงเป็ดแบบนี้มาไม่ถึงแหลมกัดนะครับ ใส่ใบยี่หร่าอร่อย วันนั้นแม่แกงเคยบอกเขาสั่งเขาไว้เยอะสั่งเขาไว้นานนะ แม่อย่าแกงใส่ใบมะกรูดเลยฉันไม่กินแกงทีไรก็ใส่ทุกทีวันนั้นแกงซะเต็มกระถาเจ็ดพอแกงปุ๊บฉันมานั่งดูตายละ งั้น ฉันไม่กินนะฉันไม่ตักเลยเนี่ยเข็ดเลยตั้งแต่นั้นมา แกงทิ้งหมดเลยก็มีคนกินกับฉันกินคนเดียวกับแม่แกงให้ฉันกับฉันถามแม่ฉันถามแม่ว่าแม่แม่แกงให้ฉันกินก็ฉันบอกไม่ใส่ใบมะกรูดฉันใส่ใบยี่หร่าแม่ก็ยังใส่ทุกทีงั้นแม่ก็กินเองแม่เออแม่อย่าโทษฉันไม่ได้หรอกถ้าแม่แกงให้ฉันกินน่ะใส่ใบยี่หร่าฉันกินมีเท่าไหร่ฉันกินหมด
ก็เขาลืมอ่ะ
มี 10 มื้อฉันก็กิน10 มื้อเขาว่ามันหอมเขาไม่ได้ลืมเขาว่ามันหอมงั้นแม่หอมคนเดียวก็
เออแม่หอมเป็นคนเดียวคนไม่กินคือไม่กินนะ
เออ ก็คนไม่กินน่ะจะให้ทำไงอ่ะ ก็จะมาแกงให้กินก็ว่าแกงให้มึงกินแล้วมึงก็ไม่กิน อ้าวจะไปกินยังไง
เนี่ยออกมันแล้วเนี่ยเห็นนะ
ใช่
เนี่ยออกมันแล้ว
โอ้โห ออกมันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับทีนี้เราจะมีน้ำขยำข้าวแล้วครับ ใส่เข้าไปครับเราอยากได้น้ำขยำข้าวขนาดไหนเราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป แกงเป็ด โอ้สุดจัดประหลัดบอก แน่นอนเฮ้ย
นาทีลำบากเลย
ไปมาจากมันแหละ
ถ่ายไปให้ไอ้โจ๊กดูดิ
อ๋อ ว่าข้างใน
นี่ครับเราก็ใส่น้ำปลานิดนึงครับเพื่อความนัวครับเพื่อความนัวใส่น้ำปลานิดนึง
ไม่รู้ก็มันบอกว่ามีเงียบย่างว่างั้นอ่ะ มันทำมา
มันจะนัวมากครับถ้าใส่น้ำปลาเข้าไป
ไม่ใช่ของ มันบอกว่าของนอก
หอมแล้วนะครับอันนี้ได้ที่แล้วนะครับ รอให้ร้อนเผ็ดแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าตรงนั้นไป ผมชอบใส่ใบยี่หร่าอร่อยมาก
รู้ว่าพอมันเอามาบอกของนอก
โอ้ สุดยอด โอ้ สุดจัดประหลัดบอกอนุนใบยี่หร่าครับ
ไอ้แจ๋ว แจ๋ว
สุดจัดประหลัดบอกโอ้ย เสียบเสียบ ให้ดูครับ มันนัวมากครับพี่น้องเอ้ยมันนัวมาก
ลูกกูไม่ได้ใส่เลย แต่ไปนะ
ปาดคักแท้
ลูกไม่ได้ใส่เลย
ดูครับดู
ก๋วยเตี๋ยวของกูก็ไม่ได้ใส่
เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้ต้องข้าวร้อนๆราดน้ำปลาหน่อยนึง ไข่ทอดไข่เจียวปลาท่งปลาทอดปลาคงปลาเค็มไข่เค็มไข่เค็มอะไรได้หมดครับ กินกับอะไรก็อร่อยครับ เพราะของเราคือสูตรเด็ดถ้ามาแหลมกัดต้องกินสูตรนี้นะครับ อยากรู้สูตรเอาคลิปไปดูได้เลยครับ สูตรนี้สูตรเด็ดส่วนผสมก็สูตรเด็ดด้วยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ในภาพนะครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยครับ ชวบนี่โอ้ย ใช้ได้แล้วแจ๋ว แล้วเราก็ใส่ใบยี่หร่าเข้าไปครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงหนึ่งสองแป๊ก โอ้โห อร่อยสุดยอด <laughs> นัวครับอร่อยอร่อยแล้ว
นี่ปาก็บอกว่าเดินเข้าครัวกินข้าวอีกแล้ว ฮะ วันนั้นแกงไก่อ่ะปาบอกว่าเดินเข้าครัวกินข้าว
สุดยอด มาแล้วครับสุดเด็ดครับแกงไก่ไอ้แกงเป็ดครับ
โอเคได้
เรียบร้อยครับ ใช้เวลา16นาที เพื่อนๆลองเอาไปทำตามสูตรกันนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือ น้ำพริกเราจะใช้สูตรเด็ดนะครับ น้ำพริกสูตรเด็ดแล้วก็มีการตำเพิ่มเข้าไปนิดนึง ก็จะประมาณนี้ครับ ดูสิครับโอ้โห มันนัวมาก
เนี่ยสุนทรกลัวไม่มีน้ำเห็นไหม
ใช่เนี่ยนี่น้ำยำข้าวผมชอบกินน้ำยำข้าวอร่อย แซ่บแน่นอนครับหอมใบยี่หร่าด้วยโอ้โห สุดยอดเอาลองเอาไปทำกันดูนะฮะลองเอาไปทำกันดูแบบนี้เลยนะครับสุดยอดครับ
เอ๊ะถ้าทำนู่นน้ำพริกทั้งนู่นก็จะไม่เหมือนกันนะ
<coughs> เออใช่โอ้เขารสชาติคนละอย่างกับเรา แถวในเมืองก็จะคนละรสชาติกับเรา แถวบ้านนอกเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ฮะจะมีน้ำขยำข้าวเจิงๆอย่างนี้ครับ สุดแซ่บ ได้หนึ่งหม้อเต็มๆครับ
เนี่ยถ้าเกิด
สุดยอด น้ำลายไหลแล้วครับ ดูครับ เด็ดสุดยอด โอ้โห